สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอย วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกท่านค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกคนคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่านแยกแต่ละรอบเลยนะคะถ้าทุกคนไม่ชอบเด่นแยกที่ใจวางไว้ให้ให้ทุกท่านดูมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ มัดรวมก็จะมีทั้งหมดสองตัวนะคะทุกคนทั้งห้ารอบเลยนะคะทุกคนค่ะถ้าพี่น้องบ่มักกะไปพิจารณาเบิ่งนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมวันที่แปดนะคะใจจะพาทุกคนไปดูวันที่เจ็ดก่อนนะคะทุกคนวันนี้เอามาเป็นเคสให้ศึกษาเลยนะคะทุกคนค่ะ เอฟ ซี ดูนะคะว่าหลุดเยอะขนาดไหนนะคะทุกคนวันนี้นะคะ นอยเฉพาะกิจใจให้สามและสองมาสี่หนึ่งเก้าหกห้านะคะทุกคน เด่น เด่นแยกหลุดสามและสองหลุดหมดเลยนะคะเก้ามาพี่น้อง มามัดรวมเริ่มมาแล้วนะคะทุกคนเข้าคู่ตัวเจาะมัดรวมหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะหน่วยกาชาดให้เจ็ดและหกหลุดพี่น้องเจ็ดมาหลักร้อยมาเจ็ดแปดหนึ่งสามห้ามัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันหลุด เลข คู่ด้านบนมาเฉยหนึ่งแปดนะคะไม่สัมพันธ์กันวันนี้ถ้าเป็นแบบนี้ก็อยากให้ทุกท่านหยุดนะคะหรือไม่งั้นก็ตามเลขเด่นประจำวันหรือมัดรวมนะคะพี่น้องถ้าเริ่มหลุดนอยสองนอยแล้วถ้าไม่ดีแล้วนะคะทุกคน นอยพิเศษนะคะใจให้สี่และสาม มาศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด เก้านะคะทุกคน สองเจ็ดมาเลยนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวัน เจ็ดเก้ามาอีกรอบนะคะเลขเด่นประจำวันวันนี้ก็ไหลนะคะทุกคนมัดรวมก็ไหลนะคะพี่น้องไหลปะปายนะคะแต่เด่นแยกนั้น มาแค่หน่อยเดียวพี่น้องเบิง เด่นปกติมาเลขสี่นะคะให้สี่และสามมาเจ็ดหกสี่ห้าศูนย์เข้าเด่นแยกกับเด่นประจำวันสี่หกหกสี่พี่น้องเข้าน้อยเดียวอีหลีเด้อพี่น้องมือนี้ นะคะทุกคนคู่ด้านบนมาห้าศูนย์ศูนย์ห้าบสัมพันธ์กันมือนี้ค่ะทุกคนถ้าไม่ดีก็หยุดวันใหม่ค่อยตามใหม่นะคะ วี ไอ พี ให้หนึ่งและศูนย์ มาสามสี่สองหกสามนะคะ คู่ด้านบนมาสอง สี่ สี่ สองมัดรวมมาหกนะคะเลขเด่นประจำวันมาสองวันนี้เลขเด่นประจำวันกับมัดรวมก็ไหลดีประปายอยู่นะคะทุกคนมาทั้งสองนะคะแต่เด่นแยกนั้นหลุดหมดตุยหมดนะคะทุกคนไปต่อลุ้นต่อวันที่แปดนะคะช่วงไหนที่หลุด เอฟ ซี ทุกท่านหยุดแล้วพิจารณานะคะทุกคนคะสูตรการคำนวณที่ใจทำให้ดูนี้เป็นการวิเคราะห์แนวทางจริงๆนะคะทุกคนมาดูนะคะ สำหรับวันที่แปดใจเอาผลการออกรางวัลวันที่เจ็ดมาสี่ตัวบนนอยปกติสามเจ็ดหกสี่นอยพิเศษแปดสอง แปดศูนย์สองเจ็ดนอย วี พี หนึ่งสามสี่สองเอามาบวกกันพี่น้อง สามบวกเจ็ดบวกหกบวกสี่บวกแปดบวกสองบวกเจ็ดบวกหนึ่งบวกสามบวกสี่บวกสองนะคะทุกท่าน ได้สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดลบหนึ่งเหลือสี่สิบหกบวกหนึ่งได้สี่สิบแปดนี่คือผลลบนะคะสี่หกคือผลลบสี่สิบแปดคือผลบวกเจจะมาหาความน่าจะเป็นสองตัวบนล่างให้ท่านได้รับชม แต่ว่า เอฟ ซี ทุกท่านห้ามเอาทุกคู่นะคะคู่ด้านบนคือการหาความน่าจะเป็นเท่านั้นให้ทุกท่านถ้าชอบคู่ด้านบนให้ทุกท่านดูตัวเด่นหนึ่งน้อยจะมีทั้งหมด หกเจาะนะคะทุกท่านถ้าไม่ชอบแต่ละนอยก็มัดรวมจะมีทั้งหมดหกคู่ต่อวันนะคะ เรามาดูกันค่ะทุกคน ใครอยากได้สามตัวสี่หกหนึ่งถึงสี่หกเก้า สี่เจ็ดหนึ่งถึงสี่เจ็ดเก้า สี่แปดหนึ่งถึงสี่แปดเก้าช่วงนี้ หลุดนะคะทุกคนช่วงนี้สามตัวหลุดมาเกือบ เดือนแล้วนะคะทุกคนค่ะหยุดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาดูค่ะหกหนึ่งถึงหกเก้านะคะทุกคนหกเจ็ดแปดนะคะจะเอาตัวท้ายมาจับหนึ่งถึงเก้านะคะหกเจ็ดแปด หกหนึ่งถึงหกเก้า หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดหนึ่งถึงแปดเก้า แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้าค่ะทุกท่านหกหนึ่งถึงหกเก้าเจมักหกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกแปด หกเก้า เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดแปดนะคะแปดหนึ่งถึงแปดเก้าค่ะแปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้านะคะชอบคู่ไหนอย่าลืมไปกลับด้วยนะคะทุกคนคู่ไหนที่เป็นตัวไปกลับใจก็จะไม่ได้วงเนาะพี่น้องจะย่านพี่น้องไล่ตานะคะทุกคน เรามาดูนะคะนอยเฉพาะกิจนะคะทุกคนนอยเฉพาะกิจเด่นอยู่ที่สามและสองค่อยมาดูตัวเจาะกันนะคะนอยกาชาดห้าและสี่ นอยพิเศษแปดและเจ็ด นอยปกติหกและห้า นอย วี ไอ พี แปดและเจ็ดนะคะทุกคนนอยที่มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลคือนอยพิเศษและนอย วี ไอ พี นะคะทุกคนค่ะมือว่านนี่กับพ่อมาเด้พี่น้องเลขเบิ้ลนะคะทุกคน เลขเบิ้ลก็คือแนวทางจับก็คือถ้าไม่ชอบเบิ้ลในตัวก็รอดูเลขเบิ้ลประจำวันหรือเบิ้ลด้านบนได้นะคะทุกคน เบิ้ลในตัวก็คือแปดแปดเจ็ดเจ็ดประมาณนี้เนาะค่ะแล้วแต่ความมักเด้อพี่น้องมาดูตัวเจาะกันนะคะนอยเฉพาะกิจสามและสองตัวเจาะหกสอง เจ็ดสอง แปดสอง หกสาม เจ็ดสาม แปดสามนอยกาชาติห้าและสี่ หกสี่ เจ็ดสี่ แปดสี่ หกห้า เจ็ดห้า แปดห้า นอยพิเศษและนอย วี ไอ พี แปดและเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดเจ็ด แปดเจ็ด หกแปด เจ็ดแปด แปดแปดนอยปกติหกและห้า หกห้า เจ็ดห้า แปดห้า หกหก เจ็ดหก แปดหกนะคะทุกท่านเป็นยังไงบ้างคะมีคู่ไหนที่ชอบไหมเอ่ยชอบก็ตามได้นะคะไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะทุกท่านสถิติกะมีเขาไม่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ เรามาดูมัดรวมนะคะมัดรวมทุกรอบทุกหน่อยประจำวันที่แปดกันยายนอยู่ที่เลขหกและเลขสี่ค่ะทุกท่าน เรามาดูคู่ตัวเจาะกันนะคะคู่ตัวเจาะหกและสี่มีคู่ไหนบ้างมี หกสี่ เจ็ดสี่ แปดสี่นะคะหกหก เจ็ดหก แปดหกนะคะทุกท่านคู่มัดรวมหกนี้หกคู่นี้สามารถใช้ได้ ทุกรอบนะคะทุกคนบางวันก็เข้าบางวันก็หลุดนะคะทุกคนมีน้องมือว่านี่เขาหนึ่งเก้านะคะทุกคนคู่มัดรวมเนาะค่ะ เอฟ ซี ขาถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนให้ท่านจับเด่นแยกใส่มัดรวมนะคะเดี๋ยวใจขออนุญาตเขียนวันที่ก่อนนะคะ อ่า เช่นนะคะในเฉพาะกิจสามและสองมัดรวมหกและสี่เป็นสาม สอง สอง สาม สาม หก หก สาม สาม สี่ สี่ สาม สอง สาม สาม สอง สอง หก หก สอง สอง สี่ สี่ สองอย่างนี้เป็นต้นนะคะใจทำให้ดูนอยเดียวนอยต่อไป เอฟ ซี ทำเองนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันค่ะเลขเด่นประจำวัน วันอาทิตย์อยู่ที่เลขหนึ่งและเลขหกเลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่งสำหรับหนึ่งกับหกนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนเรามาสังเกตกันค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนถ้านอยเริ่มหลุดนอยแรกนอยสองนอยสามนี้พี่น้องให้เศร้าเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่ต้องตามเด่นแยกนะคะทุกคนสังเกตตั้งแต่นอยแรกพี่พี่น้องนอยแรกนอยสองพี่ละค่ะถ้าหลุดมาก็ ให้สังเกตดูนะคะว่ามัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันไหลตัวไหนไหลให้ท่านตามตัวนั้น นะคะเลขเด่นประจำวันไหลตามมัดเลขเด่นประจำวันมัดรวมไหลตามมัดรวมนะคะหรือว่าไม่ไหลเลยให้ทุกท่านหยุด วันต่อมาค่อยมาตามใหม่นะคะทุกคนให้ทำแบบนี้นะคะที่ใจพูดให้ฟังแบบนี้เกือบทุกวันก็เพราะว่าใจกลัว เอฟ ซี ใหม่เข้ามาท่านจะไม่เข้าใจนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนท่านมาใหม่ท่านดูให้เข้าใจก่อนค่อยพิจารณานะคะ ดูให้เข้าใจแล้วท่านจะรู้ว่ามันจับง่ายเด้อพี่น้องมันจับบ่ยากนะคะ ทุกคนมันก็ง่ายๆแล้วแต่ดวงเนาะพี่น้อง พี่น้องก็สังเกตเบิ่งเอาเด้อจ้าตัวใดไหลพี่น้องก็ตามตัวนั่นล่ะถามว่านอยปกตินอย วี ไอ พี ไม่มีสิทธิ์เข้าเหรอทำไมให้ตามมัดรวมกับเลขเด่นประจำวันสองนอยสุดท้ายนี้นะคะ ทุกคนความเป็นไปได้ที่ที่จะเข้านั้นน้อยกว่าความเป็นไปได้ที่จะหลุดนะคะ พี่น้องเพราะว่าภาษาอีสานก็หมายความว่ามันแหกว่าดีเนาะพี่น้องเนาะมันก็อาจสิหลุดได้นะคะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันมันสุขทุกคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ